สวัสดียามค่ำคืนนะคะ ดูหน้า
หนู
แอปอที่มันแล้ว
ฮอน
วันนี้แอปอพาทุกคนมานั่งกิน หมูกระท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 ะนี่ก็คือกำลังเริ่มนะคะ
รู้จักกับ
จะให้ดูวันนี้เรามีครอบครัวมาเพียบเลย นี่เด็กๆกำลังรอกินอยู่
แล้ววันนั้นก็มาเอาเมมมาแกล้ง
จัดไป มากินหมูกระทะกันเถอะ แต่ยังไม่เห็นหมูนะแอปอขอต่อไข่กับเอ่อพรุ่งนี้ลงไปก่อนนะคะ
เลยหลบไปเลย อันนี้ขนมใครขนมพี่ปอป่ะลูก
พร้อมมากินกันเถอะอ่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
ไปบัวไม่ได้เจอกันนาน
เดี๋ยวค่อยกินเด้อ
เอาไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่ได้เอาไปกินหมูกระทะต่อ
วันนี้มาทั้งครอบครัวนะคะ
รูปดาว
เราอยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา
ได้ไปถามแม่แม่อยู่
ดาวเบี้ยวอ่ะ
ดาวเบี้ยว
เอาไปบัวไปกินอันนี้เลยลูก
แล้วไปถามพ่อพ่อดู
เทน้ำจิ้ม
อันหนูเคยกิน
โอ้ยของนี่ของนี่ของเพื่อนของเพื่อนหนูของ
เรียบร้อย พร้อมกินค่ะ
จอเนี่ยเอาของ
สามชั้นนะคะ เราก็จะย่างบนเตา หอมๆกลับบ้านแล้วก็ต้องมีหมูกระทะค่ะ
เด็กๆกำลังกินขนมอยู่ค่ะทุกคน
ยาใจ ใช่เลย นี้หมูก็ยังไม่มานะคะ แต่ว่าเราจะประเดิมแล้ว ประเดิมด้วยผักค่ะ สายสุขภาพนะคะ ไม่กินหมูแต่กินผัก แฮ่ นี่ อืม
ภาษา
นี่ตอนนี้เราทำการปิ้งหมูลงไปแล้วนะคะ
ให้แล้ว
นานๆทีจะได้กินแบบหมูกระทะ
ให้แล้ว
ให้แล้วให้แล้วบอมถ้าเดี๋ยวมาขายโลก
ที่บ้าน ยายนั่งมอง ยายบอกว่ายายกินไม่อร่อย
ไป
อ่ะให้ประจัน
เอาไปปิ้งเลยค่ะ
หมูกระทะนี่คือของอร่อยเลยนะยาย
เอาไปเลยเอา
ครับ
ไปบัวยูไม่กินเหรอ
อ๋อเดี๋ยวค่อยกินค่ะ
เดี๋ยวค่อยกินค่ะ
เล่น
หมูยังไม่สุกก็ขอผักไปก่อนนะคะ
เนี่ยเนี่ยเพื่อนมาจากฝรั่งเลยนะเนี่ยหัวทองเนี่ย มาจากต่างประเทศ มาจากต่างประเทศเลยนะเนี่ยดูแต่ละคนสีผมเนี่ย
มา
พ่อบอกขอจุ่มนะ
แดงฝรั่งแดง
ปิ้ง ปิ้งไม่ได้ใจ
เอาหมูนุ่มเนี้ย ไอ้ปอ หมูนุ่ม
ไม่ไม่ฝรั่งดอก
คนสามชั้นมาแล้วค่ะ ขอแบบเปิดก่อนนะคะ จิ้มอย่างนี้เลย อืม อร่อย
ใช่
ขอจิ้มก่อนนะ
เอาพอไหม
ก็กินแล้วกับมวนเลยเด้อ
อร่อย ก็จะขอตัวกินหมูกระทะกันก่อนนะคะ
จ้านั้นเหลือน้อยเดียว
กินพร้อมหน้าพร้อมตา อร่อยที่สุดแล้ว มาแจมเพิ่มแล้วนะคะ เปลี่ยนจากพ่อเป็น
เอามึงเองตรงกาดอก ใช่ไม่แล้วไปเอาไม่
เป็นเพื่อนรองนะคะ
ห้องอยู่หรอ มาพลงเด็กเขากูจ้ากูจ้า
จะรอเพื่อนรองยาวพองแดนแนวกุจองกุใจ
อืม
นี่ นี่นะคะ เพื่อนรองก็มากินหมูกระทะเหมือนเดิม
เออมาเอามาเอามา หน้ามืออ่ะ
เออ อาฟาชิ
อืม
เพื่อนลองแอร์ปอก็พักเบรกละเพื่อนลองก่อยาบฮะ
搞了，
ก่อยา
你搞，
ก่อยากะไทยใน
嗯，
นี่ค่ะ เหลือ
哎，拜拜。
งั้นก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไม่น่าจะ
วันนี้ขอขอตัว ไปนอน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย